สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถแทรกเตอร์นะครับผมหรือว่ารถดันดินนะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาจะเป็นรถแทรกเตอร์นะฮะของยี่ห้อ Caterpillar นั่นเองนะฮะเป็น Caterpillar รุ่น D สี่ K นะครับลูกค้าครับนี่เป็นรุ่นใหม่นะฮะรูปทรง body เนี่ยเป็นโฉมใหม่นะครับหล่อมากสวยมากๆเลยนะฮะ body ในยังกะยานอวกาศเลยนะลูกค้าครับนี่สวยมากนะครับ D ห้า K ตัวใหม่นะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆขออภัยไม่ใช่ D ห้า K D สี่ K นะฮะขออภัยนะครับ D สี่ K สายกระทัดรัดสายคล่องตัวนะครับตัวนี้นะครับนี่มาพร้อมกับใบมีดหกทิศทางแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพใบมีดก็สวยๆนะตัวนี้นะครับรอยร้าวรอยดามนะฮะรอยแตกหักของตัวเนื้อใบมีดเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่ใบมีดสวยนะฮะด้านหน้าสวยตีตาแคทแบบนี้เลยนะครับหล่อมากๆชุดฟงชุดเฟรมนะครับมาสวยหมดนะตัวนี้นะครับนี่งามแต๊ๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าสวยๆเลยนะครับนี่เฟรมเฟิร์มสวยไม่ผุนะครับลูกค้านี่นะครับนี่ด้านหลังก็มีโลโก้ Cat เช่นเดียวกันนะครับสวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูสภาพภายในของเขากันลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวพอดูภายใน test เกียร์นะฮะ test ปั๊มเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูในส่วนของเครื่องยนต์เป็นส่วนสุดท้ายนะครับโอเคอ่ะเดินขึ้นหัวเก๋งกันนะครับ ครับนี่ด้านหลังสวยนะครับ นี่สภาพหน้าตาภายในนะครับสวยหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับ ระบบ control นะฮะการใช้งานของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กหมดแล้วนะครับลูกค้าครับนี่เป็นจอยสติ๊กแบบใหม่ขับง่ายใช้งานง่ายนะครับนี่หกทิศทางนะฮะเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับนี่ขึ้นลงสองนะครับอ่าบิดซ้ายขวานะครับแบบนี้รวมกันเป็นสี่นะครับแล้วก็สุดท้ายใช้ตัวนี้นะครับนี่นะฮะ เอียงใบมีดซ้ายขวาแบบนี้นะครับก็รวมกันเป็นหกทิศทางนะครับเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะฮะนี่นะฮะลอยได้สบายๆนะครับนุ่มๆนะครับบอกเลยว่าปั๊มเนี่ยแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับนี่นะฮะเป็นจอยสติ๊กแบบใหม่ขับง่ายนะแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque นั่นเองลูกค้านี่นะฮะการใช้งานก็ง่ายๆเลยเราต้องเร่งเครื่องก่อนนะครับลูกค้านี่เร่งเครื่อง นะครับเร่งเครื่องไปนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวผ่อนคันเร่งเอานะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เกียร์ก็คือใช้งานง่ายมากเดินหน้าผลักหน้าแค่นี้ถอยหลังก็ดึงลงหลังแค่นี้เลยง่ายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวปลดเบรกมือก่อนนะครับ โอเคนะครับผลักหน้าปุ๊บนะฮะแล้วก็ผ่อนคันเร่งได้เลยนะครับ นี่นะฮะถ้าจะเลี้ยวก็ง่ายมากนะฮะบิดซ้ายนะฮะบิดขวาแค่นี้เลยนะครับง่ายมากๆนะครับอ่า นี่แล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์ของเขาเนี่ยคือเราดันตัวนี้ขึ้นได้เลยนะครับถ้าดันตัวนี้ขึ้นนะฮะตัวเลขตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะเป็นหลักทศนิยมนะครับนี่นะฮะก็คือดันขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับนี่นะฮะสุดที่สามกว่านะครับนี่นะฮะก็จะเป็นเกียร์ที่สูงขึ้นนะฮะถ้าจะลดเกียร์ก็ตบลงแค่นี้นะครับตัวเลขเนี่ยของเขาก็จะลดลงนะครับอันนี้ถอยหลังแยกกันนะครับอันนี้เดินหน้าอันนี้ถอยหลังนะครับแยกกันนะครับนี่นะฮะ นี่แค่นี้เลยแล้วก็ผ่อนคันเร่งบิดซ้ายขวาแค่นี้เลยนะครับนี่นะฮะระบบ control รุ่นใหม่นะบอกได้เลยว่าขับทั้งวันเนี่ยไม่มีเหนื่อยแน่นอนนะครับขับง่ายขับสบายนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อ่านะครับ ปรับรถได้นะครับแล้วแต่หน้างานนะครับว่าต้องการเร็วต้องการช้านะครับก็ปรับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะฮะง่ายมากๆนะครับนี่ถอยหลังแค่นี้เลยนะครับปรับขึ้นปรับลงได้เช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะ บอกเลยว่าพร้อมบวกพร้อมลุยนะครับปั๊มแรงระบบลบนะพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะตัวนี้นะครับอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับไป นี่นะครับผมเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะฮะก็เจอเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar C สี่จุดสี่ นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูสภาพใกล้ๆกันอันนี้เนี่ยเป็นฝั่งเทอร์โบของเขาก่อนนะครับลูกค้าครับนี่ ครับ ใสๆปิ๊งๆนะครับลูกค้าเดี๋ยวพาเดินอ้อมไปดูฝั่งหัวฉีดด้วยนะครับ อ่าถ้าฝั่งหัวฉีดเปิดง่ายนะครับถ้าฝั่งนู้นเนี่ยมันต้องขันน็อตนะลูกค้านี่นะฮะ นี่นะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งกริบทั้งสองฝั่งนะครับลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของตัว CATERPILLAR D สี่ เค คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่เราสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีแรงปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวไม่แพงด้วยล้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านไหนดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ